ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างเอ๋ เมทัลชีทโคราชนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หมู่บ้านลากูน่าวิว โครงการที่สองของ โซนบ้านเกาะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหน้างานหนึ่งครับที่ผมมาต่อเติมครับผม อันนี้ผมก็ ได้รับเกียรติจาก ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับที่ว่าทำงานร่วมกันก็คือ ช่องซ่อมแซมบ้านบำรุงรักษาบ้านครับตอนนี้เขากำลังตัดเหล็กอยู่ครับผมจะพาเดินมาดูครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงอยู่นะครับ ไอโซนฝั่งนี้ครับก็จะเป็นแผ่นใส โพลีตันนะครับผม มาไงครับท่าน โอเคไหมครับ
ผมนึกว่าพี่คุยโทรศัพท์ผมเอาที่ไหนได้เอาเลยผมนึกว่าพี่คุยโทรศัพท์
ฮะ นี่ครับอยู่ฝั่งนู้นเลยครับนู่นข้างบนเลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยว
<laughs> ก็คือนี่แหละครับก็งานก็จะเป็นแผ่นหลังคา PU โฟมนะครับ ก็จะบวกกับแผ่นโพลีตันครับนี่ผมจะพามาเดินดูด้านหลังนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะช่องแคบนิดนึงครับ พามาเดินดูครับ นะครับอันนี้ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นรางหลบซ่อนรางน้ำเหมือนกันนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแปรคู่นะครับ ก็จะ เอ่อทำเป็นทรงสันตะเข้ครับครอบมาฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ มาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะยาวยาวมาถึงด้านนี้นะครับ ก็จะสุดแค่ระหว่างตรงนี้นะครับผม นี่ครับด้านฝั่งนี้ ก็จะคุมช่วงระหว่างถังน้ำพอดีครับ ครับก็เป็นแปรคู่ครับผม อันนี้ก็จะอยู่ข้างสูงเลยนะครับอยู่ฝั่งนู้นครับก็จะทำการ ติดตั้ง เอ่อ เหล็ก โครงจันทันนะครับผม ก็ทำงานค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับเพราะว่ามันจะมีรูปแบบ ในของเอ่อการหักมุมครับแล้วก็จะ เอ่อเราจะวิ่งตัวละคอช่วงระหว่างกระจกนะครับผมผ่านมาช่วงระหว่างตัวข้างบ้านนะครับ โอเคครับผมงั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ นี่ครับก็ช่วงระหว่างสันตะเข้นะครับ ก็ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ นี่งานไฟก็ติดตั้ง เดินท่อสายเอาไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นโคม ทรงกระบอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงระหว่างใต้รางนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะแนวในการที่ว่าติดตั้งรางน้ำแบบซ่อนหลังคานะครับผม อันนี้ก็ผมก็ได้ทำการพับรางนะครับ พับรางมาเอ่อเป็นรูปแบบลักษณะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหล็กหน้าหกนะครับเทิร์นกันกับเหล็กหน้าสี่ตัวข้างล่างนะครับผม ที่ผมทำรางนะครับอันนี้ก็จะพับมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ <coughs> ก่อนที่เราจะติดตั้งแผ่นหลังคานะครับเราจะต้องทำการติดตั้งเอ่อเหล็กไม่ไม่ใช่เหล็กครับผม ฉากครับ ฉากนี้ก็คือเราก็พับมาหนึ่งนิ้วนะครับเราก็จะมาปิดลักษณะประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่แผ่นหลังคาครับ ปิดแล้วก็ยิงสกรูครับ อย่างนี้ เพราะว่าแผ่นมันก็จะมาวางเทิร์นข้างบนนี้ก็จะอยู่ระหว่างช่วงกลางรางนะครับแผ่น ส่วนด้านนี้นะครับฝั่งนี้ผมก็จะใช้เป็นฉากมีเนียมนะครับผม ฉากมีเนียม หนึ่งนิ้วครับ ก็จะมาปิดครอบครับ ก่อนที่เราจะปิดครอบเราก็จะทำการไอ ยิงรีดซิลิโคนครับรีดกาวซิลิโคนช่วงระหว่างบนหัวเหล็กนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันไหลซึมเข้าไปข้างล่างได้ครับ ส่วนช่วงระหว่างต่อรางครับผมก็จะใช้ซิลิโคนนะครับ อันนี้เรายังยังไม่ได้ติดตั้งนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำการรีดซิลิโคนอีกทีหนึ่งนะครับผม จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ งานก็ตรงนี้จะเป็นแผ่น PU นะครับผม ก็จะเป็นโครงคู่ครับใช้แปรคู่ครับ เอ่อส่วนที่ระหว่างกระจกครับเดี๋ยวผมจะ ทำการติดตั้ง แผ่นหลังคาแล้วก็เดี๋ยวผมจะ มีแผ่นมีเนียมมาปิดครอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับเราก็มาดูงานกันต่อเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านบนนะครับ อุ้ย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  <laughs> นี่ก็เจ้าของบ้านเขาก็แต่งสวนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังคา PU โฟม นะครับข้างบนจะเป็นเมทัลชีทสีดำนะครับ นี่ครับยูทูบเบอร์เราครับ นี่สุดยอดครับผม ยอด sub ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
สามแสนคนพี่
สามแสนแล้วใช่ไหมครับของผมเท่าไหร่นะหกพันเองเลย <laughs> นี่ครับช่วงครอบสันตะเข้ครับผม นี่ก็จะเป็นรางน้ำสังกะสีครับ นี่ก็ส่วนฝั่งด้านนั้นก็ต่อเติมไปแล้วนะครับ นี่ก็ <coughs> มารีวิวช่วงข้างบนหลังคาครับผม ตอนนี้ก็ ใส่ครอบครับด้านข้าง เดินแบบสบายๆครับ
เงินจะคอยรับของด้วย
อันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงระหว่างกระจกนะครับผม ก็จะใส่ครอบปิด เหมือนกันครับ
ไว้บนรถพี่เมื่ออยู่ข้างล่างแหละไม่ต้องมา ไว้บนรถพี่เออ
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแผ่นโพลีตันนะครับผม เราก็จะใช้ครอบอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้เป็นมีเนียม มีเนียมปิดครอบ นี่ครับ มันก็จะ เราไม่ต้องไปผ่าช่วงปูนนะครับ เราใช้มีเนียมชนเลยครับ มีเนียม ขอดูมีเนียมหน่อยครับ หน้ากว้างอยู่ที่สิบเซนครับผม ก็จะมีปีกแบบนี้ครับ เวลาที่เราจะใส่นะครับ เราก็จะปิดอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็จะไปชนที่ผนังครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นใส ทะลุแสงเลยครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะส่งงานแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผ่นใสโพลีตันนะครับ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงระหว่าง ท้องรางน้ำครับผม อันนี้ก็จะเป็นแค่โซนเดียวนะครับ ช่วงระหว่างตรงนี้ก็จะเป็นโพลีตัน ส่วนด้านในก็จะเป็นแผ่น PU โฟมนะครับผม แผ่น PU โฟม อันนี้ก็จะเป็นแบบท้องเรียบ สีขาวครับ แล้วก็ติดตั้งไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะส่งงานครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่วงโซนหลังบ้าน ก็ ช่วงสันตะเข้นะครับ สี ช่วงใต้ท่อรางน้ำก็ จะ มีการแบ่งน้ำลงนะครับ ช่วงระหว่างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อ พี วี ซี สามนิ้วนะครับ ครับ แล้วก็ใส่แคมน็อต ช่วงระหว่างท่อท่อลงครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซน หลังบ้านนะครับ เป็นโซนซักล้าง อันนี้ก็จัดสวนเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับ สวยงามครับผม โซนด้านข้าง แต่โซนฝั่งทางนี้เขาก็ต่อเติมไปก่อนแล้วครับ ข้างบ้าน ทั้งสองฝั่งเลยครับผม ครับขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมผลงานของทีมงานช่างเอ๋เมทัลชีทโคราชครับผม วันนี้อากาศก็สุดยอดแล้วครับดูข้างบนนะครับพระอาทิตย์ ก็ร้อนมากเลยครับผม ก็ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมแล้ว เพื่อนๆทุกท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆแล้วผมจะมานำเสนองานให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ